สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ค้าที่ช่อง JT Jandee ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ ของแม่ค้าอาจจะมีขาดตกบกพร่องก็ขออภัยกันด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การเปิดร้านค้าของชำนะคะ ก่อนอื่น เริ่มต้นคือแม่ค้าเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่มีรายได้ค่ะ รายได้ก็คือมาจากแฟนส่งมาให้เดือนละหมื่นกว่าๆหมื่นกว่าๆแม่ค้ามีลูกสามคน ต่อครอบครัวก็คือไม่พอใช้แน่นอนค่ะแม่ค้าก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันมีรายได้ แล้วก็ไม่ไม่ขาดต่อเดือน ก็เลยคิดว่าจะเก็บสะสมก่อนอื่นแม่ค้าก็ซื้อชั้นชั้นวาง แฟนส่งมาให้เดือนเดือนละหมื่นกว่า ซื้อชั้นวางมาไว้เดือนแรก เดือนต่อมาก็เก็บไว้ซื้อของ มีเงินทุนเริ่มต้นแค่หมื่นห้าแม่ค้าไปซื้อของเข้าร้านหมื่นห้านะคะ ของก็ได้ไม่เยอะมีแค่นิดเดียว ทีนี้แม่ค้าก็ทยอยจากรายเดือน เดือนละหมื่นห้าแฟนส่งมาให้แม่ค้าก็เพิ่มของขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ของเราเต็มร้านแล้วนะคะ อาจจะยังไม่ครบแต่ว่าก็ถือว่าเยอะมากพอแล้วนะคะนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูนะคะ ก็คืออาจจะไม่ใหญ่โตมากนะคะ แต่ของก็พอจะครบแล้วค่ะโอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมเราจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าก็คือจะพยายามทำคลิปต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ